ละครดาวคนละดวงของเราก็ดำเนินมาจนถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็อยากขอบคุณนะครับ ขอบคุณ คนดูทุกคน แล้วก็ คนปั่นทุกคน คนที่ติดตามชม เรื่องราวของดาวคนละดวงมาจนใกล้จบนะครับ ขอบคุณมากที่พวกคุณแบบ สนับสนุนพวกเรา แล้วก็ จะดีใจมากถ้าคุณสนุกสนุกไปกับละครของเรานะครับ ขอบคุณจริงๆครับ เพราะว่ามันทำให้พวกเรามีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปนะครับ สิ่งที่เราได้เต็มที่กันมาได้สู่สายตาทุกคนแล้วก็ นักแสดงมีความสุขคนดูมีความสุขพวกเราก็ดีใจครับ แล้วก็ ฝากติดตามนะครับ อี พี สุดท้ายจะเข้มข้นแค่ไหนจะเกิดอะไรขึ้น เพราะตอนนี้เรื่องราวมันเยอะมากจริงๆก็ฝากติดตามด้วยกันจนจบเลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะแฟนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามดาวคนละดวงนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทั้งรักแล้วก็สงสารนะคะในตัวของชลันทรด้วยนะคะก็ยังไงก็ฝากละครเรื่องนี้นะคะไว้อยู่ในดวงใจของทุกๆคนด้วยนะคะกับดาวคนละดวงค่ะ
ครับผมก็ ขอบคุณแฟนๆละครทุกคนนะครับที่ติดตามชมละครดาวคนละดวงตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายเลยก็ดีใจมากๆครับแล้วก็เรียกได้เลยว่าหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยครับดีใจที่แฟนๆทุกคนติดตามนะครับก็ขอบคุณครับกับกำลังใจ ทุกใจกำลังใจทุกดวงที่ให้กับพวกเราครับผมขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆช่องสามแฟนๆละครดาวคนละดวงที่ชื่นชอบทุกตัวละครเลยนะครับรวมไปถึง นักแสดงทีมงานและก็ผู้จัดช่องสามนะครับก็ขอบคุณที่ให้โอกาสได้มาเล่นในเรื่องนี้นะครับเราขอเองแล้วก็แล้วก็ feedback กลับมากับตอบกลับมาถือว่าดีมากๆครับก็เป็นอีกเรื่องที่พลิกบทบาทก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแฟนคลับที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็ รู้สึกดีใจครับที่ที่ได้ชอบแนวนี้นะครับแนวแบบจิตๆหน่อยๆครับขอบคุณมากครับ
ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับความสุขแล้วก็ความสนุกความอิ่มเอมใจไปนะคะ อย่างเต็มเปี่ยมล้นหัวใจเลยนะก็อยาก้ให้ทุกคนสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ
โอ
สุดท้ายแล้วเราตั้งใจทำงานแล้วทุกคน happy เราก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วก็หายเหนื่อยเนาะ
อืมเราก็ทำงานแบบด้วยความสุขแล้วเราก็ส่งต่อความสุขนั้นให้กับแฟนๆผู้ชมนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็มีความสุขไปกับผลงานของเรานะคะขอบคุณมากๆเลย
อืม ใช่แล้วก็ ขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะติดตามด้วยว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงในตอนจบนี้
ใช่ค่ะ
คนนี้อาจจะไม่อยู่แล้วแต่ว่า ก็ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราทุกคนต่อไปด้วย
ค่ะ
อืม
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
ขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้จะขอบคุณอีกกี่ทีถึงจะพอ ขอบคุณครับ